สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็ห่างหายไปการทำคลิปไปเยอะเหมือนกัน เนื่องด้วยผมมีหน้าที่แล้วก็งานที่ต้องไปรับผิดชอบ ตอนนี้ก็จัดระเบียบได้เรียบร้อยดีแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราชอบแล้วก็หลงใหลมัน กับครั้งนี้ครับ ผมทำซีรีส์เรื่องราวของผมเองทั้งหมด ห้า ตอน ห้า เรื่อง ห้า อี พี ครับ และ อี พี นี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ มีชื่อว่า ความกลัวครับ เราต่างก็มีความกลัวที่แตกต่างกัน ถูกไหมครับ ของผมเองก็เช่นกัน ในตอนเด็กครับ ผมมักจะกลัวความมืด กลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะผมเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่า ในช่วงเวลากลางคืน หรือในความมืดเนี่ย มันคือช่วงเวลาของคนที่จากเราไปแล้ว แปลกดีเหมือนกันนะครับ ทำไมตอนนั้นเราถึงกลัว ทั้งที่คนที่จากเราไปต่างมีความทรงจำหรือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา อาจจะมีเรื่องแย่ๆบ้าง แต่เรื่องราวเหล่านั้น มันก็ผ่านพ้นไปแล้ว และพอเราโตขึ้นครับ ความกลัวนี่ก็เติบโตตามผมมา เป็นเรื่องของการที่กลัวว่าคนอื่นจะไม่รัก กลัวว่าจะเป็นคนแปลกแยก ไม่เหมือนคนอื่น จนถูกสายตาจับจ้องว่านี่แตกต่าง หรือการกลัวที่ไม่ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง จนคิดว่าคนอื่นจะไม่รักเรา แล้ววันนี้ครับผมก็มาที่ภูสอยดาวครับ เป็นพื้นที่ที่ผม ตั้งใจว่าจะมาทบทวนความกลัวในยามค่ำคืน หรือการที่เราอยู่ท่ามกลางผู้อื่นมากมาย ความกลัวพวกนั้นมันยังทำปฏิกิริยากับเราอยู่หรือเปล่า หรือ มันยังส่งผลกับจิตใจเรายังไงบ้าง บนลานสน หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ห่างไกลบ้านและคนรัก ต่างก็มีเรื่องราวมากมาย ตลอดสองระยะทาง ต้นไม้ที่ถูกผ่า เส้นทางที่ถูกเดินซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นถนนหนทาง ให้เรานักเดินทางได้ร่วมเดินไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะหากว่าเราเดินตามทางแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะไม่หลงทางแน่นอน แต่ยิ่งเราเดินเข้าไปยิ่งลึกเท่าไหร่ เสียงเครื่องยนต์หรือว่าเสียงที่เราคุ้นหูตลอดเวลาในทุกเช้า จนถึงกลางคืนของการที่อยู่ในเมือง ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงเสียงป่า เสียงเหล่านก หรือเสียงน้ำตกที่คอยอยู่เป็นเพื่อนเรา วันที่ผมเดินเป็นวันธรรมดาครับ เพราะงั้น ผู้คนที่มาเดินจึงมีน้อยมาก ตลอดเวลาที่เราเดินนะครับ เราค่อนข้างที่จะพบเจอผู้คนน้อย ซึ่งมันก็ สร้างความรู้สึกให้เราสองแบบเหมือนกันนะ ความรู้สึกที่กลัวว่าเราจะหลงป่าหรือเปล่า กลัวว่าเกิดอะไรขึ้นจะมีใครเห็นหรือเปล่า แต่อีกทางหนึ่งคือ เหมือนเราได้กลับเข้ามาสู่ โลกของธรรมชาติจริงๆ เราได้ยินเสียงตัวเองได้ชัดขึ้น เราได้ยินเสียงหัวใจ เราได้พูดคุยกับเสียงในหัวของเรา เรื่องความต้องการที่มัน ต้องการจริงๆอะ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ ระยะทางทั้งหมด หกจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ผ่านเนินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนินสงญาติ เนินปราบเซียน เนินเสือโคร่ง จนถึงเนินที่ทุกคนต้องกล่าวถึงนั่นคือเนินมรณะ ตลอดระยะทางที่เดินมาผมว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ยากมาก แต่พอเดินมาถึงเนินมรณะแล้ว เราได้เจอกับผู้คนที่เดินสวนทางลงมา ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้างหน้าคือหนังชีวิตเลย เป็นคำที่ง่ายๆ แต่ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความชันที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศา ตลอดการเดิน เป็นทางที่เป็นหินแดงดินแดง ค่อยๆเดินก้าวขึ้นไป จนถึงด้านบนก็จะเป็นวิวของทิวเขา เราเองไม่แน่ใจว่าเราเดินผ่านเขาลูกพวกนั้นมาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ มันใกล้จะถึงลานสนแล้วแต่เราว่ายิ่งเดินเท่าไหร่ ลานสนก็ยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ ความเหนื่อยล้ายิ่งมากขึ้น กระเป๋าที่เราแบกขึ้นมาน้ำหนักประมาณ สิบห้า กิโล ตอนนี้มันมีความรู้สึกมากกว่านั้น น้ำกระติกที่เราได้กรอกมาตอนนี้ได้หมดลงแล้ว มันโดดเดี่ยวมากเลยนะ มันหลากหลายความรู้สึกมาก จนเราไม่แน่ใจว่าเราขึ้นมาทำอะไรที่นี่กันแน่ เราพาตัวเองมาลำบากทำไม เราแบกภาระบนบ่าเราทำไม ทำไมเราไม่จ้างลูกหาบ หรือทำไมเราไม่นอนอยู่บ้านเฉยๆ ในหลายๆครั้งเราก็ถอดใจเหมือนกันนะ พอยิ่งเดินเท่าไหร่ มันก็เหมือนยิ่งไกลออกไปเรามองไม่เห็นปลายทางเลยแต่พอเราได้เงยหน้าอีกทีหนึ่ง เราก็ถึงป้ายอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวแล้ว มันไม่ได้งดงามอย่างที่เราคิดเลย มันไม่ได้ประทับใจของเราเลย แต่เราว่าระหว่างทางที่เราเดินผ่านมาต่างหากล่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรายังคงฝังอยู่ในความทรงจำตลอดมา เรายังจำความรู้สึกที่สายกระเป๋ารัดลงบ่าที่มันค่อยๆเจ็บขึ้นเรื่อยๆ คอที่แห้งผากลงไปเรื่อยๆ เวลาจะเปล่งเสียงออกมาก็รู้สึกแสบลำคอ หรือความหิวที่มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนเราไม่หิว ลานสน เราได้กางเต็นท์ แล้วก็ออกไปเดินเล่น บนลานสนที่มีความไกลสุดลูกหูลูกตา ลานกลางเต็นท์สองแห่ง โดยเหล่านักท่องเที่ยว ผู้คนมารวมกันที่ลานหนึ่ง ส่วนลานสองที่ไกลออกไป หากใครต้องการความวิเวกหรือความเป็นส่วนตัว เราเองก็แนะนำเลย เพื่อนๆหลังจากที่ทุกคนกางเต็นท์เสร็จแล้วนะ เราอยากแนะนำให้ทุกคนเดินมาทาง เขาเรียกอะไรนะ หน้าผาเหรอ จุดใกล้ๆกับป้ายอุทยาน ตรงนี้มันสวยมากๆเลย เรามองไปเราจะเห็นภูเขา ที่มันไกลมากๆ มีเมฆลอยผ่านอยู่ด้านบน และมีแสงค่อยๆลอดลงมา ทุกๆวินาที ภาพอยู่ตรงหน้าเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป สวยงามแตกต่างกัน จนเราลืมได้ลงเลยช่วงเวลานี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับ เราอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัส หรือได้รู้สึกเหมือนกับเรา ความสงบ สายลมที่ปลิวผ่านตัวเรา กลิ่นของใบหญ้า หรือแดดอ่อนๆ ที่ส่องกระทบกับผิว ให้เราได้รู้สึกอบอุ่นดอกงอนแน่ครับ ทุกคนที่มาที่นี่ก็มักจะมาถ่ายรูปร่วมกับมันใช่ไหมครับ เราเองก็เช่นกัน นอกจากถ่ายรูปร่วมกับมันแล้ว เราก็ยังวิ่งเล่นเหมือนเจ้าหญิง ที่วิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้ อะไรประมาณนั้น <laughs> ต่อด้วยการนั่งพัก ให้มันโอบกอดเรา ปลอบประโลมใจเรา เก่งมากนะที่เดินทางมาถึงยอดภูได้ <laughs> ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เวลาที่ สวยงามสดใส ดั่งเทพนิยาย อะไรประมาณนั้นครับ แต่ตอนนั้นช่วงที่ผมนึกถึงนะครับ ผมยิ้มจนแก้มปิ พอรู้สึกว่า มันดีจริงๆ อากาศก็ดี แดดอ่อนๆ ทำให้ผมรู้สึกง่วงเล็กน้อยครับ อดไม่ได้ที่จะนอนบน ท่อนไม้ที่ ค่อนข้างแข็ง <laughs> แต่มันก็ได้ฟีลนึงนะครับ เขาว่ากันว่าบนลานสนภูสอยดาวเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีดอกหงอนนาคเยอะที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเราเองมองด้วยตาเปล่าก็ เยอะจริงๆ ที่นี่ เราจะต้องอาบน้ำด้วยการไปเช่าถังแล้วก็ขัน กรอกน้ำแล้วก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ อ๋อเพื่อนๆครับ ตอนที่เรามาถึงเนี่ย เราแทบจะไม่เห็นหมอกเลย แต่พอพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า หมอกที่ซ่อนตัวอยู่หลังภูเขา อยู่ใต้ใบหญ้า หรือหลบอยู่ ในพุ่มไม้ต่างๆก็ค่อยออกมาทักทายเรา ส่วนดอกงอนนาคก็ค่อยลาจากเราไป ร่วงโรยไปตามเวลาของมัน เบื้องหน้าที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน ตอนนี้มันค่อยๆเลือนราง ถูกชโลมไปด้วยหมอก นี่เราว่ามันเหมือนกับชีวิตเหมือนกันนะ ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกกับมัน มันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ แต่พอเวลาล่วงโรยผ่านไป ความชัดเจนนั้นมันก็ค่อยเลือนลางหายไปด้วยเช่นกัน แต่มันยังคงอยู่ในใจเราเสมอ เหมือนกับหนังสือที่เราเก็บไว้ และเรานำมาเปิดอ่านมันอีกครั้ง ความมืดมาเยือนอีกครั้ง เพื่อค้นหาว่าตัวเองกลัวอยู่ไหม แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า เราไม่ได้กลัวความมืดหรอกครับ เรากลัวว่า เราจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนต่างหากล่ะ เพราะงั้น เวลาไปไหนมาไหน ในเวลากลางคืนหรือว่ามืดมิด ก็พกไฟฉายไปด้วย เท่านี้แล้วก็จะไม่กลัวแล้วเนาะ โอเคครับ ได้เวลาลงภูกันแล้วครับ ทุกคนเชื่อป่าวว่าช่วงที่ขึ้นมากับช่วงที่ลงไป ความสวยงามมันคนละเรื่องกันเลยอะ มันแตกต่างกันมาก มันกินเวลาของเราไปเยอะมากๆ มันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลง มันก็สวยงามไม่แพ้กันเลย ความกลัวก็เช่นกันครับ วันนี้เราว่าความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเก็บไว้หรือหลีกหนีมัน หากเราทำความเข้าใจมันดีๆแล้ว มันจะเป็นเพื่อนที่ดีของเรามากๆเลยนะครับ เพื่อนที่คอยระวังหลังให้เรา และเพื่อนที่เตือนสติเรา วินเซนต์บูครับ พอช่วงเวลาเปลี่ยนทำให้เราเศร้า แต่เราจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันครับ กับ อี พี นี้ ความกลัว